สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมมี Shifang ปืนไฟฟ้าระยะ 100 เมตรใหม่ล่าสุดเลยมาแจกครับผม เพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถมาลงไอดีกันได้นะครับแต่ปืนนี้อาจจะไม่เหมาะกับหุ่นทุกตัวนะอาจจะเหมาะกับหุ่นที่มีความเร็ว อ้าว แล้วก็หุ่นที่สามารถวาร์ปได้แบบเจ้าสกอร์เปียนอย่างเงี้ยผมว่าเหมาะมากๆเลย เสร็จไปครับกลับก่อนกลับก่อนกลับก่อนโอ้โห เฮ้ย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 อยู่ใกล้มากอยู่ใกล้มาก ตัวอะไรแอบดูจิ อุ้ย อุ้ยสวยแล้วครับโอ้ยแล้วบินโคตรเร็วเลยว่ะ บินอย่างเร็วอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยสวยแล้ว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 เฮ้ยหายตัวก่อนครับชแวบ อุ้ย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 งูน้อยงูน้อยเสร็จไปดีครับ เฮ้ยมาเหรอโอเค เดี๋ยวก่อนเรา skill ก่อนคือแมงป่องแล้วด่านแบบนี้นะ เจ็บนะ เฮ้ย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  สวยแล้วสวยแล้ว2 1ไปครับ ยิงนำไปก็เฮ้ย <laughs> ตัวอะไรวะ เซราฟครับ โอเคหายตัวก่อนครับมันติด last stand พอดี2นี่ EMP ไปครับ กระเศษซีเศษซีเศษซี recharge ก่อนครับเฮ้ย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  สวยแล้วยันแม่ลงไปก่อนครับ โอเค2 1เฮ้ยงู นั่นไงนั่นไงโอ้ย อย่าไปยอม <laughs> โอ้ยเราจะ1,000 เมตร400 เมตร400 เมตรตัวอะไรไม่รู้น่ากลัว ไอ้นี่ครับ เฮ้ยลิงเหรอ ตัวอะไรหายตัวได้ครับเอาลิงครับ ล่วงไปกลับก่อนครับ cooldown skill โอเคเราต้องแอบนะเรามาทะเลอะทะล่าอยู่กลางทางอย่างนี้ไม่ได้นะ โดยเฉพาะมีไอ้งูเนี่ย อุ้ยลงหวบเลยเฮ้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 ยอิโมกิครับ อ้าว <laughs> ว้ามาเจอพอดีเลย โอเคตัวนี้ครับ ไปหาเฮ้ยไม่ถึงว่าไม่ถึงว่าถึงแล้วครับ ไปกันไปหาตัวหนึ่งอะไรไม่รู้ เสร็จครับ เจ็บปวดปะ เฮ้ยใครสิเหรอ ว้าวว้าวสวยแล้วครับผมหายตัวก่อน ไม่ได้แอมไม่ได้แอมไม่ได้แอมครับ เฮ้ยใครมาอย่านะอย่านะใครสิทธิ์เรานะ อุ้ยมันเล่นเราแล้วว่ะมันเล่นเราแล้วว่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งดิหายตัวไม่ได้ <laughs> เฮ้ยงั้นขอเปลี่ยนเป็นเชลโลครับผม ขอว้าไป3 ครั้งแล้วกันนะ โอเค ไหนไหนไหนตัวนี้อ่ะตัวนี้ตัวนี้นี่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  งูครับ เสร็จไปจ้าเสร็จไปจ้านู่นครับผมว้าวอย่าเพิ่ง เสร็จไปอีกตัวหนึ่ง โอ้ยเกือบ ตัวนี้ครับ อะไรไม่รู้แหละ Angler ครับหายตัวครับ อุ้ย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  แหมหายตัวไปก่อนหายตัวไปก่อนตกใจ <laughs> คือเฮ้ยเราก็งงเองนะเอาจริงๆนะ โอ้โห คือเราว้าไปเฮ้ยยิงอะไรอ่ะยิงอะไรอ่ะ เฮ้ยลิงเหรอ ไม่เอานะ <laughs> ไม่ใช่ว่าจะมายิงเราอีก ตัวนี้ครับ เสร็จไปครับตัวนี้อะไรไม่รู้ยันแม่ลงไปก่อนครับ เสร็จไปอีกตัวหนึ่งโอเค ว้าวว้าว เข้าระยะเราไหมไม่เข้าว่ะขาดอีกจึงหนึ่ง ขาดอีก12 เมตร มายังเข้ายังเฮ้ยไม่เข้าเราไปเองก็ได้เฮ้ยหมดแล้ว skill เราหมดแล้ว โอเคครับกลับครับ เฮ้ยสู้ตรงนี้เหรอโอเค ตกใจ เราต้องแอบดูก่อนนะ ตัวอะไรไม่รู้นะ3 <laughs> แอบมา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 อย่าให้มันรู้ตัวอย่าให้มันรู้ตัว มันหายตัวแล้วครับ อะไรอ่ะ โอเค โอ้เสร็จไปหนึ่งเอ้า assist โอ้โหเสร็จไหมอ่ะเฮ้ยไม่เสร็จว่ะ โอ้ my god โอ้ my god assist อีกแล้ว assist อีกแล้วไม่เอา assist ดี เสร็จไปไหนเอกไหนเอก โอ้โห โอเคกลับมาอยู่ตรงไหนเนี่ยคือบางทีเราหลงทางหลงทิศไงว่าเรา spawn ไว้ตรงไหน โอเคเฮ้ยไททันไม่เอา <laughs> ตัวนี้600 เมตรไอ้นู่น500 เมตร แล้วเรา ปืนระยะ100 เมตร เดี๋ยวค่อยๆเข้าไปได้ครับ อย่าไปอย่าไปหยองอย่าไปหยองโอ้โหงู <laughs> อันนี้คือต้องคิดนิดนึง ต้องคิดนิดนึงเฮ้ยหายตัวอีกแล้วอ่ะ หายไปไหนวะ โอเคครับเราไปหางูดีกว่า600 เมตร โอ้อะไรวะนี่ตัวนี้500ครับ โอเคเราไปหาตัวนี้ก็ได้ มาเข้าระยะเราไหมเฮ้ยยิ่งไกลออกไปเรื่อยๆว่ะเฮ้ย มันบินแล้วโอเคโอเค เราต้องหลบครับ เจอลิงครับ เสร็จไปหนึ่งครับ ไอ้นี่งูเหรอใช่งูปะใช่งูปะ ไปครับหางูกันดิ เพิ่งจะลงดีได้ข่าว โอเค เหลือตัวเดียวแล้วครับผม2ตัวอยู่ไหนตัวหนึ่ง ลูชาดอร์ครับ อันนี้ผมว่าไม่น่า work เฮ้ย warp มานี่บ้าบอ เนี่ยเราบางทีเราก็แบบหลงทิศหลงทางไง เฮ้ยแต่เสียใจด้วยนะ โอเคลูชาดอร์อยู่ไหนวะ ไอ้นู่นอีกตัวหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยันแม่ลงไปครับ เป็นไงล่ะเป็นไงเฮ้ยมันเห็นเหรอมันเห็นเหรอ ว้าวว้าว ไม่ไหวว่ะไม่ไหวว่ะ เฮ้ยกระทิง โอ้โหชีวิตชีวิตนะชีวิตนะ โอเคเราว้าไปตรงไหนวะเนี่ยโอ้โห โอเคช็อตไปครับ นี่นี่นี่เป็นไงล่ะช็อตอีกแล้วเหรอมัน reflect อีกแล้วเหรอ โอ้ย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 เร็วมาช็อตไปช็อตไปช็อตเข้าไปครับ โว้ ไปแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว โอ้โหแพ้เฮ้ยแพ้ว่ะเฮ้ยเดี๋ยว อย่าเพิ่งตกนะ เฮ้ยเกือบ โอเคแพ้หมด skill แล้วบอกนะ หมด skill ยังหมด skill ยัง เสร็จครับผมเสร็จพี่อาตาตาโอ้ยโดนช็อต เดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวก่อนดิขอ reload ก่อน โอเค โอ้ ว้าวเฮ้ยไหนอีก อยู่นี่ตัวหนึ่ง มาอีกเหรอเฮ้ยนู่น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 อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วเนี่ยคือบางทีเราก็ หลงทาง หลงทางเสียเวลางูด้วยครับ สวยแล้วครับ มันมาแล้วน่ารัก <laughs> มาเลย เฮ้ยมันเกินระยะมันเกินระยะมันเกินระยะ โอเคเข้าไปหางูที่เพิ่งจะลงดีกว่าพี่มาแล้ว ของแรงนะคะขอบอกเอายานแม่ไปกินครับ วาย เดี๋ยวมันก็ reflect เดี๋ยวมันก็ reflect อ้าวทำไมไม่ warp กลับล่ะเฮ้ยเฮ้ย นู่นอีกเหรอนู่นอีกเหรอ แพ้ครับ เสร็จไปครับผมโอ้โหปืนแตกปืนแตก เกือบไปนะก่อนเถอะขอ reload ก่อนครับ โอเค <laughs> ลูชดอ จะเอายังไงกับมัน เดี๋ยวมันโดดมา เดี๋ยวมันโดดมา โอเค เฮ้ย ไปไหนวะ เอาอยู่นี่ อ่ะงง อย่าว่าแต่เองงง <laughs> เราก็งง <laughs> คือ skill เราหมดแล้วเหรอ 3 โอเคครับผม ไปหากันดีกว่า อ่ะอยู่นี่จ้า อ๋อ งงดิ งงดิ นี่ครับ อยู่ฝั่งนี้ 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 <laughs> อ่ะอยู่นี่ อ่ะอยู่ไหนวะอยู่ <laughs> เล่นเองงงเอง บ้าบอที่สุด โอเค โอ้ย เหนื่อย จบ มาโถเอ้ย อ่ะ โอเคครับผม ใส่วาร์ปเรานะ <laughs> เล่นเอง เล่นไปงงไป บ้าบอที่สุด ไหนดูสกอร์ซะหน่อยสิครับผม ได้ไป 17 kill โอเค 6,800,000 ครับผม ว้าว <laughs> นะ ปืนไฟฟ้า Shifang ครับผม มาลงไอดีกันได้ ว้าว